สวัสดีค่ะ มาเจอกับย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ย่าพามาเที่ยวรีสอร์ทบ้านห้วยผึ้งนะคะ ที่นี่จะเป็นบ้านดินค่ะ ข้างในสวยมาก ห้องพักก็โอเคค่ะ เย็นสบาย สดชื่น มีต้นไม้เยอะมาก ค่าห้องก็ไม่แพงนะคะ คืนละ เก้าร้อย บาท มีเต็นท์ไว้บริการให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ย่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปชมกันเลย ตรงนี้จะเป็นที่ให้บริการลูกค้านะคะ จะมีคอฟฟี่ฟรี บรรยากาศโอเคค่ะ เย็นสดชื่น มีที่นั่งดูวิว อันนี้คือให้ลูกค้าฟรีนะคะ แต่ต้องทำทานเอง อันนู้นที่ชมวิว ตอนนี้แฟนย่าก็นั่งชมวิวอยู่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สามารถเอารถลงไปได้ค่ะ ข้างล่างจะมีเต็นท์ให้บริการลูกค้า เดี๋ยวย่าพาเดินลงไปข้างล่างนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีแต่ต้นไม้ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ย่าจะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างจะมีน้ำลำธารไว้เล่นน้ำ แล้วก็เต็นท์ เมื่อคืนย่านอนห้องนี้นะคะ สวยมาก บริการโอเคนะคะ ข้างในก็ไม่ค่อยมีเสียงเอะอะโวยวายนะคะ ไม่ค่อยมีใครเปิดเพลง บรรยากาศดีมาก คืนละเก้าร้อยย่าว่าไม่แพงนะคะสำหรับย่า ข้างล่างจะเป็นเต็นท์ ไม่แน่ใจว่าคืนละสองร้อยหรือสามร้อยค่ะ อันนี้มีคนมาพัก ห้องพัก เมื่อเช้าย่าเห็นเขาขี่รถเข้ามาอยู่ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ สำหรับย่าโอเคเลยที่นี่ ไม่ถึงกับแพง อาหารต้องเดินไปอีกหน่อยค่ะ อาหารอร่อยมาก จะเป็นเต็นท์ สำหรับปิกนิก ย่างบาร์บีคิวได้ค่ะที่นี่ ขอโทษนะคะที่ถือกล้องไม่ ไม่เสถียร มีคนมาปิกนิกนะคะ ตรงนี้จะมีเต็นท์ให้บริการแล้วก็ห้องน้ำค่ะ สะดวกสบายค่ะ เล่นน้ำได้ค่ะ ตามอัธยาศัย ฝั่งนู้นเดินข้ามไปนั่งได้นะคะ นั่งชมวิว